สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง ขอไข่ครับ เรามาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนั้นเขาบอกว่าจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้นั้นนะครับ จงหาความยาวของด้านที่เหลือนะครับ อันดับแรกเราก็ดูกันว่าในรูปสามเหลี่ยมที่เขากำหนดมานะครับ เราก็จะมีด้านนี้ เดี๋ยวผมให้เป็นตัวแปร x ไว้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ด้านนี้เป็นตัวแปร y เนื่องจากโจทย์นะครับเขามีลักษณะของมุมที่เขาสนใจมาก็คือมุมนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงข้ามมุมตรงนี้นะครับ ก็คือด้าน y เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า เราจะเรียกว่าข้ามนั่นเอง แล้วก็ตัว x ตัวนี้เราจะเรียกว่าชิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการพิจารณายังไงเราไปดูกันเลยครับ อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราพิจารณานะครับ ค่าไซน์นะครับก็คือข้ามหารด้วยฉากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไซน์เจ็ดสิบก็คือข้ามก็คือ y หารด้วยฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเลขห้า ก็จะกลายเป็น y หารด้วยห้าแบบนี้นั่นเอง ประเด็นก็คือเราต้องการค่า y นะครับ ในส่วนนี้เราก็คูณไฟอีนางห้าขึ้นไปทางซ้าย แล้วก็ไปเปิดตารางไซน์เจ็ดสิบนะครับในหนังสือเรียนของเรา ซึ่งจะพบว่าไซน์เจ็ดสิบนั้นจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เมื่อเราคูณห้าเข้าไปให้เสร็จสิ้นปุ๊บ ก็จะได้ค่า y ออกมาประมาณ สี่จุดเจ็ด นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นเมื่อได้ค่าไซน์เราก็ลองไปพิจารณาค่าคอสบ้างนะครับ เนื่องจากค่าคอสนั้นก็คือชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดของเราในที่นี้ก็คือตัวแปร x ฉากก็คือเลขห้านำมาหารกันแบบนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการคูณอัลเฟอร์เฟอร์เฟยเลขห้าไปทางด้านซ้ายเหมือนกัน แล้วไปเปิดตารางคอสเจ็ดสิบ ซึ่งคอสเจ็ดสิบที่เราเปิดได้นั้นก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามสี่สอง นั่นเอง เมื่อทำการอัศดีเฮบาบาอีนางห้าเข้าไป คำตอบของ x ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองงั้นสรุปอีกนิดนึงนะครับ ค่า y ของเรานะครับ ก็คือความยาวของด้าน คิว อาร์ นะครับ ก็จะประมาณ สี่จุดเจ็ด และความยาวของตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือความยาวของ พี คิว นะครับ ตรงนี้คุณครูเขียนผิดนิดนึง อาจจะต้องมีการแก้ไขตัวนี้เป็น P กับ Q นะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองนั้นก็คล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเนื่องจากโจทย์นั้นกำหนด ห้าสิบสอง ที่เป็นมุมที่เราสนใจมาให้ แล้วเขาก็ให้ตัวนี้ครับที่เป็นด้านตรงข้ามมุมมานะครับ ดังนั้นคุณครูจะให้ตัว คิว อาร์ ตรงนี้ข้างล่างนะครับ เป็นตัว x แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวแปร y แน่นอนว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะครับ ก็คือตัว y เราจะเรียกว่าฉาก ส่วนสิ่งที่เขากำหนดมานั้นเราเรียกว่าข้ามใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวแปร x ตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าชิดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฉลยไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนั้นเราลองไปพิจารณาที่ค่าไซน์กันก่อน ค่าไซน์ห้าสิบสอง ไซน์มีค่าเท่ากับข้ามหารด้วยฉากใช่ไหมครับ ดังนั้นข้ามก็คือ สิบเก้าจุดเจ็ด ส่วนฉากก็คือตัวแปร y เราอยากได้ตัวแปร y ดังนั้นเราคูณไฟตัวแปร y ไป แล้วไขว้อีนางไซน์ห้าสิบสอง ลงมาข้างล่าง จากนั้นเราไปเปิดตารางครับ ค่าไซน์ห้าสิบสอง ของเราจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดแปด เมื่อทำการหารกับ สิบเก้าจุดเจ็ด ก็จะมีค่าออกมาประมาณ ยี่สิบห้า นั่นเอง โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ สิ่งที่เรานั้นอาจจะต้องหานั่นก็คือตัวแปร x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้นั้น เรามีข้ามแล้วนะครับ แล้วเราต้องการหาตัวแปร x เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ข้ามหารด้วยชิด มันก็จะคือ tan นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ tan ห้าสิบสอง นะครับ มาแทนลงไปก็จะได้เป็น สิบเก้าจุดเจ็ด นั้นหารด้วย x นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการคูณเอาไฟอีนัง x ไปทางด้านซ้ายครับ แล้วไฟอีนัง tan ห้าสิบสอง ลงมาแทน จากนั้นก็แทนค่า tan ห้าสิบสอง ครับ ซึ่งเปิดตารางแล้วจะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ นั่นเอง เมื่อหารกันออกมานะครับ x ของเราก็จะมีค่าประมาณ สิบห้าจุดสามเก้า นั่นเอง เราก็มาสรุปคำตอบตรงนี้อีกนิดหน่อย ก็จะได้คำตอบประมาณนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ครับต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองนั้นเขาบอกว่าจงหาพื้นที่นะครับ โดยประมาณของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พี โอ เอ็น จี นะครับ อันดับแรกนั้นสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นนะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือ ด้านทุกด้านนั้นจะต้องมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีความยาวเท่ากับหก ตรงนี้ก็มีความยาวเท่ากับหก และตรงนี้ก็ต้องเท่ากับหกด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับถ้าใครได้พิจารณานะครับ และรู้ว่าพื้นที่ฐานของรูปสี่เหลี่ยมนั้นมาจากการเอาพื้นที่ฐานนะครับ คูณกับความสูงตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าแสดงว่าเรานั้นจะต้องมีการพิจารณาโดยการลากเส้นนะครับ ลงมาตรงนี้ครับ เพื่อให้มันตั้งฉากกันบริเวณนี้นั่นเอง โอเคไหมครับ จากนั้นประเด็นก็คือเราก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่เรานั้นอยากจะต้องการหาความยาวบริเวณนี้นั่นเอง เดี๋ยวข้อนี้จะมีวิธีการหาคำตอบยังไง เราไปดูไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณครูนั้นนะครับ ลองพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปนี้ครับ แล้วคุณครูนำมาเขียนใหม่ เป้าหมายของเราในข้อนี้ก็คือเราต้องการด้านที่เป็นด้านข้าม ซึ่งคำว่าด้านข้ามในที่นี้หมายถึงว่าเป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นั่นเอง จากนั้นครับ เขาให้เราพิจารณาที่บริเวณตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะครับ จะพบว่าตรงนี้เรียกว่าด้านฉากนั่นเอง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีข้าม เรามีฉาก ข้ามฉากเราเลยใช้อะไรครับ เราเลยใช้ไซน์นั่นเอง ก็จะคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะนำเอาค่าข้ามหารด้วยฉากก็มาพิจารณาที่เป็น x หารด้วยหกนะครับ ต้องการค่า x ข้อนี้เลยย้ายหรือคูณไฟอีนังหกขึ้นไปคูณกับไซน์หกสิบเจ็ด ทำการเปิดตารางไซน์หกสิบเจ็ด ซึ่งจะพบว่ามีค่าเท่ากับประมาณ ศูนย์จุดเก้าสองหนึ่ง นั่นเอง ทำการคูณหกกระจายเข้าไปครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดห้าสองหก ก็จะเป็นความสูงของค่า x โดยประมาณนั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นครับ ถ้าเราลองพิจารณากันดีๆนะครับ เมื่อเราได้ค่า x แล้วก็จะพบว่า การหาพื้นที่นะครับของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นก็หาได้จากสูตรเอาฐานคูณสูงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาฐานคูณสูง เราก็จะพบว่าฐานของเรามีค่าเท่ากับเลขหก บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็คูณสูงก็คือค่า x ที่เราหาไว้เมื่อตะกี้ทำการคูณกันอสเทบาบาออกมาคำตอบของเราพื้นที่ก็จะมีประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งห้าหก ตารางหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ มาดูต่อในข้อที่สามกันเลยนะครับ ข้อนี้นั้นเขาให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม C เป็นมุมฉากครับ จากนั้นมุม A จะมีขนาด ยี่สิบเจ็ด องศา และให้ด้าน บี ซี นั้นยาว สิบ หน่วย จงหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ อันดับแรกจากสิ่งที่เราเห็นนะครับ ถ้าเราลองเขียนโจทย์นะครับ แล้วก็มีการวาดภาพ ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้ครับ อ่า ออกมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาโดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อธิบายองค์ประกอบนิดนึงก่อนนะครับ จะพบว่าข้อนี้เขาให้ด้าน บี ซี ใช่ไหมครับ ที่ยาว สิบ หน่วย เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ซึ่งเราจะเรียกว่าด้านข้ามนั่นเอง แล้วก็ y ตรงนี้นะครับ ที่ครูแทนตัวแปรไว้ ก็จะเป็นด้านที่เรียกว่าฉาก แล้วตัวสุดท้ายก็คือ x บริเวณด้านล่าง เราก็จะเรียกว่าชิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมื่อเรามีตัวแปร x ตัวแปร y แล้วก็มีด้านที่โจทย์นั้นกำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปดูวิธีการหาคำตอบข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลย อ่า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือเราก็จะไปใช้ความรู้เรื่องของไซน์นะครับ มาช่วยเหมือนเดิม เนื่องจากไซน์คือข้ามฉากใช่ไหมครับ ข้ามหารด้วยฉาก ดังนั้นข้ามคือเลขสิบครับ ฉากก็คือตัว y ทำการคูณไฟครับเพื่อหาค่า y แล้วไฟอีนาง ยี่สิบเจ็ด ลงมาบริเวณด้านล่างแบบนี้ เปิดตารางไซน์ ยี่สิบเจ็ด องศาครับ มีค่า ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ เพราะฉะนั้นถ้าหารกันออกมาแล้วคำตอบของเราค่า y มีความยาวประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์สองหก นั่นเอง ต่อไปครับ ถ้าเราต้องการหาค่า x เรามีตัวความรู้ที่เป็นข้ามนะครับ แล้วเราจะหาชิด ดังนั้นข้ามชิดก็คือแทนนั่นเองใช่ไหมครับ ข้ามก็คือเลขสิบ ชิดก็คือ x ครับ แทนค่าการคูณไฟครับ แล้วเอาแทนมาไว้บริเวณนี้ ก็จะได้พบว่าถ้าเราเปิดตารางแทน ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของค่า x ออกมาก็จะมีค่าประมาณ สิบเก้าจุดหกศูนย์แปด นั่นเอง ข้อนี้นั้นเขาให้หาความยาวรอบรูปใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เราจะเอาความยาวที่เราหาได้ก็คือด้านที่เป็นตัว y บวกกับด้านที่เป็นด้าน x แล้วก็อย่าลืมบวกกับด้าน บี ซี ที่เป็นเลขสิบ ที่เขากำหนดมาให้ก่อนหน้านี้แล้ว คำตอบของเราข้อนี้จึงออกมาเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหกสามสี่ หน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สี่กันเลยนะครับ เขาบอกว่าจากรูปนั้นถ้า พี อาร์ มีค่าเท่ากับ สามสิบ หน่วย จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู พี อาร์ เอส ที นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเราต้องรู้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั้น สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณอะไรครับ คูณผลบวกนะครับ ด้านคู่ขนานใช่ไหมเอ่ย อ่าแล้วก็คูณกับความสูงด้านคู่ขนานของเราที่นี่หมายถึงด้านนี้กับด้านนี้นะครับจากสิ่งที่เขากำหนดมานะครับจะเห็นว่า พี อาร์ ก็คือความยาวของด้านฝั่งข้างบนนะครับมีค่าเท่ากับ สามสิบ หน่วยหมายถึงความยาวบริเวณนี้นะครับแสดงว่าความยาวด้านคู่ขนานนั้นมีแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวก็คือความสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้คุณครูลอง ลากเส้นตั้งฉากในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะพบว่าเราก็จะรู้ว่าตัวนี้ก็คือตัว h หรือความสูงของเรานั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะพิจารณานะครับเราจะพบว่าเดี๋ยวถ้าเรามองที่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมหลักของเรา เราจะเห็นว่าตัวนี้เราจะมีด้านสองด้านที่เขากำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วถ้าเราจะลองเรียกชื่อของเขานะครับถ้าคุณครูจะอาศัยมุมนี้เป็นมุมหลัก เราก็จะพบว่า สิบห้าจุดหนึ่ง เราจะเรียกว่าชิดนะครับเดี๋ยวมาเขียนไว้ก่อน เมื่อตรงนี้ถูกเรียกว่าชิด ตรงนี้นะครับยี่สิบตรงนี้อยู่ด้านเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก มันตรงนี้ก็จะเรียกว่า ฉากนั่นเองดังนั้นอันดับแรกเรามาหาก่อนว่ามุมดอกจันที่ครูทำไว้ตรงนี้นั้นเป็นมุมที่มีขนาดเท่าไหร่ โดยเราจะเอาชิดหารด้วยฉากเพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้ก็จะเป็นชิดฉากนั่นก็คืออะไรครับ cos นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อนี้เรามาลองหา cos กันก่อนนะครับ อ่านั่นก็คือถ้าเราพิจารณาที่สามเหลี่ยม ที คิว เอส ครับก็คือสามเหลี่ยมบริเวณรูปตรงนี้ที่คุณครูได้ขีดไปนะครับจะพบว่าถ้าเราจะหา cos ของมุม คิว เอส ที นะครับก็คือมุมที่ครูดอกจันตรงนี้นั้นหาได้จากเอาชิดหารด้วยฉากแน่นอนว่า สิบห้าจุดหนึ่ง หารด้วย ยี่สิบ นะครับคำตอบออกมาจะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้า ถ้าเราไปเปิดตารางก็จะพบว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้า จะมีค่าเท่ากับ cos สี่สิบเอ็ด องศานั่นเองครับแปลว่ามุมที่เราสนใจตรงนี้คือมุม สี่สิบเอ็ด องศานั่นเองเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเคนะจากนั้นครับถ้าเราได้ว่าตรงนี้นั้นคือ สี่สิบเอ็ด องศาแล้วนะครับเราก็จะไปหาด้าน h ที่เหลืออยู่ตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวจะมีวิธีการหายังไงไปดูเฉลยกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะพบว่าถ้าเรานะครับลากเส้น คิว เอ นั้นตั้งฉากกับ ที เอส ที่จุด A นะครับเรามาดูอธิบายกันก่อนเราลากเส้น คิว เอ ก็คือบริเวณนี้ครับลงมาตั้งฉากกับ ที เอส ก็คือเส้นนี้ที่จุด A ดังนั้นแปลว่าเดี๋ยวผมต้องเขียนชื่อตรงนี้นะครับเป็นจุด A ไว้ก่อน อ่าโอเคนะครับจากนั้นเราก็จะมาพิจารณาที่สามเหลี่ยมบริเวณนี้ครับนั่นก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้คุณครูก็เลยนำมาวาดภาพนะครับให้เห็นประเด็นนี้ ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะพบว่าถ้าเราต้องการค่า h ครับเราก็จะเอาตัว h ก็คือด้านข้ามนะครับหารด้วยฉากข้ามฉากก็คือไซน์นั่นเอง ถ้าเราใช้ไซน์นะครับมาพิจารณาก็จะพบว่าข้ามก็คือตัว h ฉากก็คือ สิบห้าจุดหนึ่ง นั่นเองโอเคนะครับดังนั้นเราไปเปิดตารางแทนค่าไซน์สี่สิบเอ็ดนะครับก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห หกห้าหก ทำการคูณไฟ หนึ่งจุดสิบห้าจุดหนึ่ง ขึ้นไป คูณกันออกมาจะได้ว่า h ของเราคือความสูงข้อนี้มีค่าประมาณ เก้าจุดเก้าศูนย์หก นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ความสูงแล้วเรียบร้อย เราก็จะไปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้กันเลย ไปดูเลยครับอ่านะครับ ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม พี อาร์ เอส ที นะครับ ก็จะมีค่าประมาณ โดยสูตรการหาพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ผลบวกด้านคู่ขนานก็หมายความว่าเราก็จะเอาผลบวกตรงนี้ครับก็คือ ยี่สิบ กับขนานกับด้านที่เป็นด้าน สามสิบ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมารวมกัน แล้วก็คูณกับสูงที่เราหาไว้เมื่อตะกี้ ออกมาก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกห้า หน่วยก็เป็นตารางหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงก็มีเฉลยนะครับ ข้อสอบในลักษณะนี้เพิ่มเติมในแบบฝึกหัดต่อไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณ และสวัสดีครับ